ตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับก็เป็นสี่แยกวัดโพนะครับก็ด้านตรงนั้นนะครับก็คันกั้นน้ำของแยกวัดโพที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นได้แตกนะครับก็สภาพอย่างที่เห็นภายในไม่กี่สิบนาทีระดับน้ำขึ้นกว่าตอนนี้ระดับน้ำขึ้นเกือบถึงหัวเข่าผมแล้วครับทางการของนครสวรรค์เองต่างเร่งที่จะกู้ไม่ให้คันกั้นน้ำนั้นได้แตกไปมากกว่านี้เพราะว่าระดับน้ำตอนนี้ไหลเข้าสู่เทศบาลเมืองนครสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วครับชาวบ้านต่างกันเก็บของขนออกจากพื้นที่กันอย่างอลหม่านนะครับสังเกตว่าด้านหลังนะครับความวุ่นวายของเจ้าหน้าที่ที่กำลังเร่งช่วยชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึงพื้นที่ได้ยากนะครับเพราะว่ากระแสน้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวแล้วก็มาแรงมากในตอนนี้นะครับน้ำที่มาตอนนี้ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้เดินทางค่อนข้างที่จะลำบากครับ ในจุดๆนี้นะครับที่หลังจากที่น้ำนั้นได้ไหลทะลักเข้ามาค่อนข้างที่จะวิกฤตนะครับเนื่องจากกระแสน้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาในตอนนี้ค่อนข้างที่จะแรงและเร็วกว่าปกตินะครับก็ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ต่างกันพาช่วยมาทำคันกั้นน้ำนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำนั้นได้หลากเข้าในเขตของพื้นที่ของเทศบาลได้มากกว่านี้นะครับค่อนข้างการทำงานของเจ้าหน้าที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะลำบากกันนะครับเพราะว่ารถเล็กในตอนนี้ไม่สามารถที่จะเข้าในพื้นที่ได้นะครับมีเพียงแต่รถบรรทุกหินทรายเท่านั้นที่จะเข้าพื้นที่ได้
เอ่อขณะนี้สั่งอพยพคนหมดแล้วฮะก็เอาทหารเข้ามาช่วยแล้วก็ทางเอ่อกองช่างอะไรต่างๆเนี่ยผมสั่งให้เอ่อขนเข้าของแล้วก็เอ่ออพยพคนออกมาแล้วฮะ
คิดว่าในเบื้องต้นสามารถรับมือได้ไหมครับในตอนนี้
เอ่อคงป้องกันไม่ได้แล้วฮะเพราะว่าเขื่อนเนี่ยแตกยาวมากประมาณเกือบร้อยเมตรฮะ ครับใช่ฮะใช่
ในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ยก็มีการสั่งผู้ป่วย
กำลังให้ให้ทหารเข้าไปแล้วฮะทหารเข้าไปช่วยทางโรงพยาบาลแล้วครับ
คือลำเลียงผู้ป่วยหนักออกนอกพื้นที่
ใช่ครับกำลังเข้าไปช่วยอยู่ครับยังไงก็ยกของขึ้นที่สูงไว้ชั้นสองฮะแต่น้ำมันไม่ท่วมถึงชั้นสองแล้วครับแล้วก็ให้อยู่บนชั้นสองแล้วบ้านต่ำๆก็อพยพออกหมดฮะ
ครับคุณยายครับน้ำนั้นได้ไหลทะลักเข้ามาคุณยายรู้กันล่วงหน้าไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ นั่งอยู่อะ อยู่ ๆ ก็เห็นเขาวิ่งกัน ก็เลยตกใจ ก็วิ่งเข้าบ้านเหมือนกัน วิ่งแล้วไม่รู้จะหยิบอะไรเลย งงไปหมด
คุณยายอยู่กับใครครับตอนนี้ครับ
อยู่คนเดียวค่ะ อยู่กับพี่สาว แต่พี่สาวเพิ่งเสียไปเมื่อเนี่ย
น้ำเข้ามาเร็วไหมครับคุณยายตอนเหตุการณ์
โอ้โฮเร็วมากเลยค่ะ เร็ว มาอย่างเร็วเลยอะ มัน หยิบไม่ถูกเลย พวกเพื่อนที่ทำงานเก่าเขาก็บอก โทรศัพท์มาก็รับไม่หวัดไม่ไหว บอกว่าให้ทำใจนะ ให้ทำใจ
หลังจากที่ทางการเทศบาลเมืองนครสวรรค์นะครับได้นำหินคลุกกว่าสิบคันนะครับมากั้นน้ำไม่ให้น้ำนั้นได้ไหลทะลักในฝั่งนู้นนะครับสังเกตว่าฝั่งนี้น้ำยังไหลทะลักอยู่นะครับก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับแต่เหตุการณ์ตอนนี้น้ำนั้นได้ไหลทะลักอย่างต่อเนื่องนะครับ Parunyu Laomongkolchaisri ถ่ายภาพธินภพพันธนามทีมข่าวระวังภัยรายงานครับ